วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวนะครับตัวปั๊มน้ำนะครับ สินค้าเป็น SOP ศูนย์สามแปด นะครับ นี่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ กินไฟอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ Pressure Max นะครับ เต็มที่ประมาณ สิบ บาร์นะครับ Flow Rate นะครับ ได้ที่ประมาณ หก ลิตรต่อ นาทีนะครับผม หน้าตาตัวปั๊มก็จะประมาณนี้นะครับ แรงน้ำนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งเมตรนะครับ ส่งขึ้นไปประมาณ อ่า สิบ เมตรนะครับ ในท่อประมาณ สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีแอมมิเตอร์แล้วก็โวลต์นะครับ นี่ใช้จากแผงโดยตรงครับ ตอนนี้แผงมา อ่า Open Circuit อยู่ที่ อ่า สิบเก้า โวลต์นะครับ อันนี้ครับเราก็จะใช้กับแผงนะครับ แปดสิบ วัตต์นะครับ แปดสิบ วัตต์นะครับ Open Circuit เต็มที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สี่ แอมป์นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสองนะครับ เราก็จะมาเริ่มอ ลองดู โอเคนะครับ แรงดันมาที่ สิบเก้า โวลต์กว่าๆนะครับ นี่กระแสยังไม่มีนะครับ นี่เราก็จะมาสตาร์ทการทำงานนะครับ โอเคนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ ตอนปั๊มทำงานกินกระแสอยู่ประมาณ สาม แอมป์นะครับ โวลต์ drop ลงที่ประมาณ อ่า สิบสาม โวลต์ ขึ้นไปนะครับผมถึงจะทำงานนะครับ นะครับน้ำ อันนี้น้ำที่ได้นะครับ ที่ตกลงมาประมาณ สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตปั๊มนะครับ จริงควรจะมี เช็ควาล์วด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้ง ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้สามารถนำไปใช้กับพวก ปลูกผักสวนหย่อมเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวกระบบโซลาร์เซลล์ ได้โดยตรงนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ต้องมีพวก แบตเตอรี่ charger เข้าไปด้วยนะครับ เพราะจะรักษาระดับ แรงดันได้ให้คงที่นะครับ เพื่อให้ คุณภาพของปั๊มมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ส่วนระบบนี้มันก็ detect อยู่ที่ แสงแดดนะครับ หากโวลต์ไม่พอก็ปั๊มก็ไม่สามารถทำงานนะครับ อย่างนี้นะครับ แดดอ่อนๆก็ไม่ทำงานนะครับ แรงดัน open อยู่ที่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ อันนี้ปั๊มไม่ทำงานนะครับ จะรอจนกว่านะครับ สิบเก้าโวลต์ขึ้นนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับ ตัวปั๊มนะครับ เอส โอ พี ศูนย์สามแปด นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม